หนูไม่เคยโดนเลยว่ะ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว เราได้ใช้กันสองคน
โอ้
นะฮะ
ครับนี่คือเพลงใหม่นะครับของ Ice Run You นะครับชื่อเพลงว่าอยากโดนเป็นเจ้าของครับผม
ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่นะฮะจาก
ครับ
ครับผม
อัลบั้มที่ 6 นะครับ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพลงเต็มๆยังไม่ได้ปล่อยให้ใครฟัง
ครับ
ครับผม
เลยนะครับ แต่ว่าเราฮะขอจะมาเอาตัวอย่างเพลงมาเปิดให้ฟังเป็น
ครับ
ที่แรกด้วย
ครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังนะครับ
ตัวอย่าง ครับ
ผมตกใจผมควรเหมือนกันครับ
เรื่องอะไรครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไอซ์ซันยูเนี่ยจะทำเพลงโดยพี่มิกเชษฐายารถเอกนะครับ
อ๋อฮะ
อ่าครับ
แต่ว่าเมื่อ ก่อนเข้ารายการเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมได้ไปทราบข่าวมาว่าคนที่ทำเพลงให้คุณไอซ์เนี่ย
ครับ
ดุเดือดกันทุกคนเลยนะครับ
ดุเดือดนี่ยัง
ซึ่งดูแล้วไม่
อ๋อ
ไงพี่
น่าเชื่อเลยว่า
จะมาสายนี้ใช่
ฮะ
เพลงเมื่อกี้คือคนเหล่านี้หรือ
ไหมฮะ ครับ
นั่นคือเนื้อร้องโดยพี่เขตวงกลานะครับ
อ๋อ
ทำนองโดยพี่หนุ่มวงกลาและเรียบเรียงโดยพี่เพชรวงกลา
โอ้โห อ
โอ้โห
ซึ่งเมื่อก่อนพี่เพชรก่อนอืยู่วงกลาอยู่วงไอแซคมาก่อนด้วย
ม อ่า
ซึ่งทั้ง 3คนนี้เป็นร็อกเกอร์ทั้ง
เป็นร็อกเกอร์ ครับ
ครับ
นั้นเลยนะครับ
อืม
แต่เพลงตะกี้
ซึ่งพอฟังเพลงเมื่อกี้เนี่ยเอ๊ะเสียงกีตาร์แตกอยู่ไหนกลองตุ๊กๆอยู่ไหนไม่มีเลยครับ
อ่าฮะ
สดใสเลย
ซึ่งทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วแอบแบ๊วเหมือนกันเนี่ยสองคนนี้
อ่า
แอบ
แอบแบ๊วเหมือนกันนะครับ
เขาก็มีความกว้างไงคือสามารถทำเพลงได้แบบหลายแนวนะ
แอบแบลแอบแบล ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับว่า หลังจากที่ทำเพลงตัวเองเนี่ยตอนนี้ก็ผันตัวขึ้นมาแบบทำเพลงให้คนอื่นบ้างนะ
ครับ
ใช่ใช่
ครับก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าอย่างนั้นเราลองไปฟังพัฒนาการของพี่ๆเขาหน่อยไหม
ครับ
ไม่พัฒนาการของไอซ์ศรัณยูสิ
ว่าออกมาขนาดไหน อ๋อ ไม่ฝีมือการทำเพลงไงแล้วก็เพลงของไอซ์ ศรัณยูด้วย
ครับผม
เออ
เอาพร้อมๆกันนี่แหละ
ครับ
ครับผม
นะ
ดีเลยฮะ
ไปฟังกันเลยครับ
ครับ
ซ้ายก็มีคนจองขวาก็จูงมือกันฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไปคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลยอยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอ ดีกับใจกับรักที่มันไม่เพียงแค่คำเดียว ที่รอจะใช้กันสองคน
โอ้โห
เป็นไงล่ะเห็นไหมขึ้นมาก็มีความเป็นร็อกอยู
นึกไม่ถึงเลย นิดนึงนิดนึง่นิดนึง
อ๋อเมื่อกี้ต
แต่กีตาร์เขาไม่แตกก็ลดความแตกลดลง
อน teaser เอา hook ให้ฟังอย่างเดียว
อ่า
อ๋อ
แต่พอฟังแต่ต้นอ๋อมี rock and roll อยู่เหมือนกันเขาเรียกว่ามีท่อนปลุกใจกันอยู่
จริงๆไม่ใช่ ใช่มีความเป็นร็อกอยู่แล้วจริงๆนี่ไม่ใช่คือไม่ได้บอกว่าวงร็อกจะทำแบบอื่นไม่ได้อะไร
ครับ
ใช่
เงี้ยคือเป็นความสามารถที่กว้าง
ใช่
ครับ
นะฮะอย่างผมเองเนี่ย
ครับผม
อ่าฮะ
ไม่รู้ใช่ไหมล่ะนอกจากอัดวงร็อกแล้วผมเคยอัดให้ไอซ์ ศรัณยูมาแล้วด้วย
อ๋อ
อ้าว คุณไม่เคยบอกผมเลยนะครับเรื่องนี้
เห็นไหมคนเรามันต้องทำได้กว้างๆหน่อยเพลงแรกของไอซ์ ศรัณยูเลย
ผมว่าต่อไปเราต้องไปติดต่อแบบพี่ชูอย่างเงี้ยนะฮะ
เอาสายร็อกมาทำอย่างนี้ให้หมดเลย
พี่เป๊กนะทำเพลงแดนซ์สักเพลงหนึ่งแล้วก็ให้พี่ๆวงซีมาเต้น
ใช่ครับผม
เฮ้ยเราข้ามก่อนเรากลับมาพูดถึงไอซ์ก่อนดีกว่าครับเมื่อกี้ฟังเนื้อหาแล้วเป็นไงครับพี่
โอเคครับ
ก็เป็นเพลงที่คนโสดน่าชอบนะฮะเป็น
เบียร์
โดน
เพลงสำหรับคนที่กำลังอยากจะเจอความรักเป็นคนที่โอ้โห
ผมชอบอะดิ ผมจะชอบอะดิ
อ๋อทั้งโสดทั้งคู่เลยครับ
อาชัวร์ดิ
ครับโสดครับโสด
ครับผมก็เป็นเพลงที่คนโสดน่าโดนกัน
อ้าว
ครับ
เป็นเพลงของคนที่อยากมีคนมารักอยากมีคนมาเป็นเจ้าของเรียกว่าอยากโดนรักนั่นแหละอยากโดนคนมารักนะครับก็เป็นเพลงที่เรียกว่าอะไรเนื้อหาฟังแล้วก็
อยากโดน ครับ ครับ
ยิ้มยิ้มไม่ได้เป็นคนโสดแบบว่าโอ้โหชีวิตฉันเศร้าอย่างนี้เป็นคนโสดที่ยิ้มได้เป็นแง่
ครับ มองโลกเนี่ยแบบในแง่ดีหน่อย
ใช่ใช่
ครับ ผมว่าจริงๆมันเป็น
นะฮะ
signature ของไอซ์ด้วยแหละเขาจะต้องมีเพลงเร็วแบบแนวเนี้ย
ครับ สนุกสนาน
อืม
ใช่อยู่สักเพลงหนึ่งแน่ๆที่แบบติดหูแล้วก็
อ่าฮะ
ผมว่าเพลงนี้น่าจะติดหูได้ไม่ยาก ถ้าปล่อยออกมา
ที่เล่นต่างๆน่าจะเอามาเล่นกันเนาะ
ใช่
นะแบบว่าตามสถานที่กลางคืนอะ
ครับ
อ่า
เฮฮาอะไรกันไป
และ MV ก็ดูดีเลยนะครับได้ทั้งโกติแล้วก็น้องยิปโซมาเล่นด้วยนะครับและ
ครับ ครับ
MV เนี่ยได้ข่าวมาว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยเพื่อรอจะปล่อยกันเร็วๆนี้แล้วนะครับ
โอ้ ครับ
ครับผมก็น่าจะวันศุกร์นี้นะฮะคงจะได้ชมกันแล้วนะ
ฮะ
ครับ
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยใครชื่นชอบนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับที่ดอกจัน1230014ครับ
เย
ครับผม้
ส่วนตอนนี้ฮะ
เอาล่ะนะครับมาถึงคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับเมื่อ
ครับ ครับผม
วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับกับคอนเสิร์ตที่รวมเอาหนุ่มสาวเสียงดี
ครับ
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 นะครับของต้องบอกว่าแต่ละคนนี่คือรวมตัวกันแล้วผมต้องบอกว่าคอแตก
เอาฮอแตกเลยฮะ
เพราะว่าพลังเสียงนี่คือสุดยอดมาก กับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Young Diva and the Superman Concert ครับผมคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็จะมี ก็จัดขึ้นนะฮะที่ Exhibition Hall นะครับต้องบอกว่าแต่ละคนนี่คือรวบรวมเอาศิลปินรุ่นใหม่นะ
ครับผม
คือเป็นแบบเหมือนกับว่า next gen ที่แบบเสียงดี
เป็น
ครับ
นะครับไล่ชื่อเลยนะแต่ละคนนี่คืออย่างพี่ๆวงนิวจิ๋ว
ยังดีว่านะ ครับ
เรียกว่าวงนิวจิ๋ว
พี่วงนิวจิ๋ว
พี่ วงนิวจิ๋ว
ครับผม
เดี๋ยวนะ
ใครนั่งเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
แต่ก่อนพี่เคนนั่งนี้ปะ
เป็นเก้าอี้อาถรรพ์ครับอาทิตย์ที่แล้วเคนก็นั่งแถวนี้แหละครับ
โอ้ใช่ ตรงนี้เลย นั่นตรงนี้เลยพี่ขยับมา มีอีกมีใครอีกมีใครอีก
พี่ดูจิ๋วครับแล้วก็มีอย่างพี่ปนัดดานะครับมีซานินะครับมีน้องแก้ม
อ่าฮะ อืม
นะฮะแล้วมี
สั่งฝั่งซูเปอร์แมนบ้าง
น้องโดม ใช่ครับน้องโดมมีน้องดิวนะครับมีต้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีนัทสัตธรครับแต่ละคนนี่คือวงเอาเสียงดีทุกคนมารวมกัน
โอ้
มัน
เป็นไงฮะศิลปินแต่ละคนฟังชื่อแล้วพี่เบียร์
ต้องให้ พี่เบียร์พูดถึงหน่อย
คือ เรื่องการร้องเนี่ยร้องดีอยู่แล้วเพราะคือตัวเราเนี่ยเคยฟังงานของน้องๆคือแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบในคอนเสิร์ตนี้คือ
ครับ ครับ
ครับ
การนำเพลงมา arrange กันใหม่
อ๋อ
อืม
คือเพลงเนี่ยอย่างเพลงที่เขาเลือกมาทุกเพลงเป็นเพลงดังอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าดนตรีที่ถูกทำไว้นะคืออาจจะเป็นดนตรีที่เหมาะกับยุคสมัย
ครับ นั้นๆแล้วอืม
ณปีนั้นๆ 30 ปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วแต่ว่าการเอามาทำใหม่วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำให้รู้สึกว่าเพลงเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพลงเก่าเลยค
ครับครับ มันจะไม่เชยมันยังสามารถอยู่ได้ตลอด
ือมาอ อกตอนนี้ก็ฮิตอีกอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ทำให้
ครับครับ ครับ
ความอมตะมันมีจริงๆกับบทเพลงเหล่านี้ครับ
อืม แหมพูดได้ดีจริงๆฮะซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูกันด้วยว่าบรรยากาศจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับ